Let's move!
ไอ้เหี้ยโดนด้วย ไอ้ Hunter
โดนจ็อกกี้
Hunter เสร็จแล้ว
มีเสียงชาร์จเปล่า อีเว้ยพี่
จ็อกกี้ชัดเจอ
smoke smoke โดนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาไงจะยิงไม่ยิง
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ ไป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 
คุ้มกัน
โดนจ็อกกี้ว่ะ
มึงเจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ได้เว้ย
ที่ผ่านมีสโมกเฮ้ยกลับมากันหน่อย
คุ้มกันอยู่
ทันทันอยู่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 มกยังไม่
ร้อยเรียบร้อย
มกมกตามหลังแล้วมกตามหลังแล้ว
เสียงสโมกนะ
Who the hell do you think you're shooting
ไม่มันยิงพลาดต้องรออีกประมาณ ยี่สิบวิ
ยิงพลาด
จอบปักยา ปักไปเลย
โอ้ยเชี่ยเสือไป
หาย ออกมาออกมา
มีคนโดนเตอร์
ต่อเลย วิ
ดอลลาร์
โดนดึงโดนดึงโดนดึง
ลงไม่ได้เลย
ก็อยู่ สองพันห้าสองพันห้าเลย
วันห้ามกันแต่เดี๋ยวขอดูข้างหน้าก่อนไม่ค่อยปลอดภัย
โดนดึง โดนดึงข้างหลัง ไอ้ก๊อฟที่ขวา
กูคลิกขวาไม่ได้เว้ย
ไปเว้ย
ไม่ไหว ขอฮิวมันช่วยคุ้มกันหน่อย
เอาอยู่
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
คุ้มกันอยู่
รอดหนึ่ง ข้างหน้าเคลียร์
ไอ้คน เอาใครผิดคน
ข้างบน
เอา
ข้าง
เอาไอ้คน
ไม่คิดนะ
ลงแล้ว
จะไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
ไป
Underwater
ไปเพื่อคนดันของผม
เห็นเป็นตัวอย่างนะว่าเราจะไม่วิ่งขึ้นข้างบน
โอ้โหโค้ดแม่งโดดลงมา
คิวสองนัด
เสียคนดำไปแล้วสองคนเลย เอลิสเดินแล้ว
ยิงกันเตอร์ก่อนเร็ว
ไอ้ละกูโดน
โอ้พอดี
สามร้อยเก้าสิบเก้า